เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันอีกครั้งเลยนะ ก็ พบกันอย่างต่อเนื่องเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็เนื่องมาจากที่แบบ ได้ โบนัสแคชมาพอสมควรนะ ก็เลยจะมาเปิดไอแพ็ค Draft All Season นะครับ ห้าสิบ ชื่อนะครับ จริงๆแพ็คนี้เคยแบบ เคยคิดไว้เสมอว่าจะไม่มาเปิดมันอีกนะครับ เพราะว่า เปิดให้ตายยังไงก็เจ๊งนะแพ็คเนี้ย แต่ว่าเนื่องจาก คือคนมันได้แคชฟรีมาเยอะ <laughs> เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ สามแสน แคชก็ได้เพิ่มมาตั้ง สองแสนเจ็ดหมื่น แคชนะครับ ก็ งั้นเดี๋ยวจะมาลองเปิดเล่นๆดูนะครับ สักหนึ่งกล่องพอนะ จะได้เก็บไว้ สำหรับ ไอเทมที่จะมีในเดือนถัดไปนะครับ ไม่แน่เผลอๆแพ็คเงินน่ะ เดือนหน้าอาจจะ มีมาเพิ่มขึ้นก็ได้นะ ดูจากทรงแล้วมันก็เพิ่มขึ้นทุกทีนะครับ มา สุดท้ายก็กลับมาเปิดจนได้นะ ทุกเวอร์ชั่นเลย ก็เวอร์ชันนี้จะได้เงิน ห้า เอ็ม แล้วก็ได้ ยูโรศูนย์แปด ตั้งสองใบนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้มัน ไม่ สาม เอ็ม ก็ ห้า เอ็ม ประมาณนี้ โอเค จริงๆอ่ะ เปิด การเปิดปีที่แบบ ปีที่เราคิดว่าจะได้นักเตะแพงๆทีหลังอาจจะไม่ดีเสมอไปก็ได้นะครับ บางทีมันอาจจะโผล่มา ในครั้งแรกที่เราเปิดเลยนะครับ ขอจัด World Cup ก่อนเลยนะ อันนี้จะลองสลับมั่วๆดูนะ เพราะว่าทุกครั้งนี่จะแบบ เฮ้ย นี่ไง <laughs> โอ้ย เปิดกล่องทองไป กล่องทอง World Cup ไม่ใช่กล่องทองนี่กุญแจสามสีนะครับ ไปตั้งยี่สิบชุดนะ ก็แบบ อย่างละร้อย อย่างละร้อยกล่องอ่ะ กุญแจอ่ะ เปิดยังไม่ได้ป๊อกบาร์เลยนะ ไม่น่าเชื่อนะครับ ดวงยัง ไหลมาอย่างต่อเนื่องนะครับผม อ่า แพ็คหนึ่งมันได้ยี่สิบห้า เอ็ม ใช่ป่ะ อันนี้คือถูกกว่า สี่หมื่นสี่พัน cash ยี่สิบห้า เอ็ม นะครับ แต่อันนี้ สามหมื่นเก้าร้อย เอ้ย เก้าพันเก้าสิบ cash สามสิบสี่ เอ็ม ไปแล้วครับ <laughs> คุ้มเฉยเลยครับ อ่า นี่ก็จะ ไม่น่าจะมีตัวดีออกมานะครับ เราก็เว้นไปสักสองปีนะ อ่า เดปายครับ เมื่อก่อนตัวเป็นล้านเลยนะ ฟอร์มแบบ ฟอร์มตกนะครับ เดี๋ยวนี้ สิบ นะครับ เป็นปีเดียวที่ผมยังไม่เคยเปิดได้ตัวแพงสุดเลยนะ ด็อกบาร์เนี่ย สองพันสิบ นะครับ นอกนั้นทุกปีได้มาหมดแล้วนะ อย่าง เมื่อกี้ก็ World Cup ก็ได้ พอป็อกบาไปแล้วนะครับ มา เฮ้ยแต่อันนี้เราไม่หวังเพราะว่า เราจะเว้นไปสองปีนะ โอเค สองปีแล้วมาที่ศูนย์เก้านะครับ ทำไมต้องศูนย์เก้า เพราะว่าตอเลสมันแพงนะ บราก็แพงนะครับ ศูนย์เก้าก็เคยเปิดได้แล้วนะครับ เฟอร์นันโด ตอเรส เปิดได้มาแล้วสองตัวด้วยกันนะครับ มา โห ตอเรสเป็นโกเมสเฉยเลยนะ โอเค เว้นอีกสองปีครับ มันเว้นยังไงวะเนี่ย เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากแล้วนะ ป๊อกบาร์ตัวเดียวจบนะครับ ซักคาโด มาครับ ศูนย์หก เมื่อก่อนมันเป็นอองลีนะที่แพงสุดอะแต่ตอนนี้เป็นต๊อตตีแล้วยังไม่เคยได้นะครับ เฮ้ย โอ้ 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 เอโต้ เพิ่งขาย World Best ไปได้ ได้ศูนย์หกมานะ ถามว่าทำไมขายไปใช่ไหมครับ World Best รู้สึกว่า คือมันเร็วจริงๆ เร็วจริงๆ ปฏิกิริยาก็ดีแบบลูกแบบ ยิงอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ แต่ ไม่ชอบการเลี้ยงบอลที่แบบ มันเลี้ยงบอลเร็วเพราะมันแตะบอลได้ยาวมากยาวจริงพอหลุดไปบางทีมัน จบสกอร์ลำบากนะครับ ก็เลยขายไป เฮ้ยทำไมดวงมาวะได้กล่องเดียวเองนะเนี่ย ขอขั้นด้วยสิบเอ็ดแล้วกันนะ เพราะศูนย์หกมัน ดันได้ดี ไม่เอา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  ได้ดีไปแล้วก็ต้องศูนย์แปดนะ เพราะว่าสิบเอ็ดอาจจะ ฟุกได้อิบรามาทำไงใช่ไหมครับ มาครับ ศูนย์แปด นี่ไงวิยา ดีนะไม่เปิด สิบเอ็ดอ่ะ กลัวไม่มานะครับ ขั้นด้วย สิบ ยู ซี แอล เลยดีกว่า สำหรับด็อกบาร์นะครับ โอ้โห คุ้มมากเลยนะ สามสิบหก เอ็ม เนี่ยกับความสามารถนะครับ ผมก็เคยเปิดได้แหละ แต่ว่าก็ขายไปเพราะว่าใช้ สิบ บวกห้าอยู่นะ เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องด็อกบาร์ สิบ บวกห้านะครับ โอเค บุสเกตครับ ถือว่าดีนะ แต่ก็ไม่เคย เห็นเขาว่าดีกันนะ แต่ไม่เคยลองมาใช้นะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยมีที่ให้ เขาลงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ก็ส่วนใหญ่จะใช้เป็น หลักๆเป็น เอส เซียงศูนย์แปด นะครับ อันนี้คือแบบ ไว้ใจได้เยอะที่สุดแหละ แล้วรองลงมาก็เป็น พอป็อกบาร์นะครับ คือผมเล่นส่วนใหญ่จะเล่นเป็น ซี หนึ่งหนึ่งสี่ ก็เลยแบบ ตัวนี้ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ เอามาประดับทีมเท่าไหร่นะ เพราะว่าคงไม่ได้ใช้นะครับ ส่วน อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วก็คือยาย่าตูเล่นะ ก็ไม่ได้ใช้เลยก็ ตั้งขายอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปดึงกันได้นะ <laughs> บวกสามนะครับ ตูเล่เวิลด์คัพนะครับ โอเค ปี สองพันสิบเอ็ด มาครับ <laughs> ตอตติ เอ่อ เดี๋ยว ต้องเป็น World Cup ปี สองพันหก นะครับ ตอตตินี่ น่าจะฉีกทุก ซี เอ เอ็ม ปีธรรมดานะครับ เอ๊ะ เราก็พูดถึง ซี ดี เอ็ม แล้วกัน อย่างเมื่อกี้ที่เป็น บุสเกตใช่ไหม เดี๋ยว World Cup สองพันหก นะครับ โอ้โห อันนี้เลย แพทริก เวล่า นะครับ มาฆ่าทุกคนแน่นอน เชื่อว่า เอสเซียง ป็อกบา นี่ สำรองแน่นอน ตอนนี้ยังคิดอยู่เลยว่า จะยังไงดีนะครับ เพราะว่าป็อกบา ก็แพงเหลือเกิน ขายดีไหม เพราะว่า แต่ก็ต้องดูก่อน อาจจะเอาไว้สำรองสักสามตัวแล้วกัน เพราะว่า วิเอล่า นี่ต้องเป็น เบอร์หนึ่งแทนแน่นอนนะครับผม โอเค ส่วนเวียร่านี่เข้าไทยเนี่ย คือแค่ตำนานก็เกือบ สองพัน ล้านแล้วใช่ป่ะ เวียร่าผมว่าแบบอารมณ์แบบ ตอเลสแน่เลยนะครับ คือเป็นร้อยเอ็มแบบเนี้ย รู้สึก เกาหลีนี่เวียร่าน่าจะแพงที่สุดนะ ถ้ามาไทยก็แล้วแต่ความนิยมของคนไทยนะครับ แต่ผมว่าร้อยเอ็มขึ้นแน่นอนไหม คุ้มไปแล้วก็เปิดเปิดไปนะ ยังไงพระเอกเราก็ต้องเป็นยูโรศูนย์แปดอยู่แล้วนะครับ ชวานไซเกอร์ มา อีกใบหนึ่งนะครับผม ตอเลสไหม เอาอันเดอร์บิโลนะครับ แหมถ้าตอเลสมานี่ กองแช่งคงแบบ <laughs> โอ้โห คนคง เพื่อนๆคงแบบหมั่นไส้ผมมากขึ้นนะ ดีแล้วที่ ยูโรศูนย์แปด ไม่ ไม่ได้ตัวแพงนะ โอเคครับ ก็ ห้าล้าน เงินไอจาก ไอแพ็คสามไอกุญแจสามสี่ World Cup นี่ยังไม่ได้ กดเลยนะครับ นักเตะก็ยังไม่ขาย เดี๋ยว หายไปไหน สองร้อยเอ็ม ครับมูลค่าทีม สงสัยจะเป็นไคเบิร์ดนะ นั่นไงไคเบิร์ด ราคาลงมาแล้วนะครับ สงสัยคนเริ่มแบบ เริ่มเทขายกันนะ คนตั้งแบบพันเจ็ดเงี้ย มันไม่ออกนะ แล้วก็มาตั้งพันสี่ใช่ไหม รู้สึกตั้งพันสองแล้วสงสัยออกแน่เลยนะครับ แหม ไคเบิร์ดราคาเริ่มตกแล้วถามว่าใช้ดีไหมมันก็ดีนะ คือความเร็วสำหรับตำนานก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตำนานตัวอื่น ตัวนี้ยังช้ากว่านะ แต่มันก็ แต่แบบ คือมันได้เรื่องความแข็งนี่แหละตัวเนี้ยที่ทำให้ราคามันแพงนะครับ คืออย่างอื่นมันเป็นสไตล์ปกติของ ของ World Legend เลยแหละ เหมือน World Legend ทั่วไปแต่ ที่ทำให้มันแพงเนี่ยอย่างเดียวก็คือ สูงใหญ่แล้วก็แข็งนะครับ นี่แหละ ทำให้มันแพงนะครับ นอกนั้นถือว่าธรรมดามากเลยนะครับสำหรับ การเป็น World Legend เนี่ย ถ้าจะให้ยกระดับไปอีกผมว่า น่าจะเป็นพวก รูสฟานิสเตอรอยนะครับ ก็จะยกระดับไปจากไคเวิร์ดอีกนะครับ สำหรับกองหน้าร่างใหญ่นะ มีใครอีกอะ ตำนานในชุดนี้ก็ รู้สึกตัวใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ ไคเวิร์ด รูสฟานิสเตอรอย ฟานบาสเทนนะ แต่ <laughs> ฟานบาสเทนราคาตกส่วนหนึ่งอาจจะมันอาจจะมาจากรีวิวก็ได้นะครับ รีวิวของ อ่า พี่บอยนะ ที่แบบไม่ค่อยประทับใจกับ ฟานบาสเทนเท่าไหร่ เพราะนึกว่ามันจะโหดกว่านี้นะครับ แต่อย่างรุดฟานิสเตอรอยอย่างพี่ซีดพี่บอยเงี้ยโอ้โห คือแบบเล่นแล้ว รับรู้ได้ถึงความโหดนะครับ ของรุดฟานิสเตอรอยนี่ราคาก็ พุ่งแซงฟานบาสเทนไปเลยนะครับ ผมก็อยากได้เหมือนกันแหละ แต่ว่า คงไม่มีโอกาสนะครับ เพราะว่ามันเกินเอื้อมจริงนะ ผมซื้อได้แค่แบบตัวไม่เกินพันเอ็มเท่านั้นแหละ ขอพูดเยอะหน่อยนะครับ พอดีแบบ เป็น เป็นคนที่ไม่ได้ทำรีวิวนักเตะนะ เพราะว่า หนึ่งก็คือคอมไม่ support เท่าไหร่นะครับ ก็ คงได้แค่เอามาพูดให้ฟังจากการที่แบบ เล่นจริงแล้วก็ใช้จริงนะ ก็จะพูดถึง ด็อกบาร์ สิบบวกห้านะครับ สำหรับตัวนี้ถือว่า เป็นตัวที่ ยังไงอะ ถ้าคุ้มที่สุดในเกมอะผมว่าตัวนี้นี่แหละ เพราะว่า นักเตะที่ราคามัน เจ็ด เอ็ม เงี้ย บวกหนึ่งนะครับ การที่มันจะบวกห้าเนี่ย ราคามัน สองร้อย เอ็ม อัพแน่นอนครับ แต่ว่า ด็อกบาร์ สิบบวกห้า มัน ราคาแค่แบบ อยู่ที่ ร้อย เอ็ม เนี่ย มาก มากกว่า ร้อย เอ็ม หน่อย แล้วก็ลงไป ต่ำกว่า ร้อย เอ็ม หน่อยนะครับ มันเป็นอะไรที่ เป็นนักเตะที่ผม บอกได้เลยว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วครับ นักเตะแบบ บวกห้าตัวแรกที่ผมซื้อก็ ด็อกบาร์ สิบบวกห้า นี่แหละครับ ทำไมมันถูกรู้ไหม เพราะว่า มันเป็นตัวที่ ส่วนใหญ่กิจกรรมอ่ะจะแจก กุญแจทองแบบปกติใช่ป่ะ มันก็จะมีโอกาสได้ นักเตะ สองพันสิบ บวกห้า หนึ่งชื่อนะครับ แล้วคนก็จะเลือก แน่นอนด็อกบาร์อยู่แล้วนะครับ ก็ กิจกรรมพวกนี้มันแจกกัน แทบจะทุก คือมันทุก ไอ ดี มัน ทุกผู้จัดการมันสามารถได้ใช่ไหม มันไม่ต้องเติมเงินน่ะ เปิดกันทั้งประเทศก็ โอกาสได้มันก็ มีเยอะอยู่แล้วใช่ไหม ไอ้ด็อกบาร์ สิบบวกห้า นี่ก็เลยแบบมีเยอะนะ ทำให้ราคามันแบบ อย่างที่เห็นนะครับ มีเยอะคนอยากขายออกมันก็ต้องถูกใช่ไหม มันก็คุ้มที่สุดนะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่สนใจนะ โหดกว่า สิบ ยู แน่นอนนะครับ สิบ ยู ซี แอล นี่ สู้ด็อกบาร์ สิบ บวกห้า ไม่ได้แน่นอนนะครับ ต่อให้ด็อกบาร์ สิบ ยู ซี แอล บวกสอง ก็ตามนะ ก็ยังถือว่าสู้ สิบ บวกห้า ไม่ได้นะครับ โอเค คำนวณเงินคร่าวๆกันหน่อยดีกว่าแล้วกันนะครับ อ่ะ ตีไป สี่สิบหก เอ็ม แล้วกันนะ คุ้มตั้งแต่ได้บ็อกบาร์แล้วนะครับ ก็ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะที่แบบ คือก็ไม่คิดว่ามันจะคุ้มนะครับ ก็กลัวเพื่อนๆจะหมั่นไส้นะ แต่ก็ ก็ ขอโทษนะครับที่ แหมมันไม่เจ๊งไง เลย อาจจะไม่ค่อยสะใจเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับ จะมาพูดถึงพอป็อกบานะครับ ตัวนี้ดียังไงผมให้เป็น สำรองเอสเซียงนะ แล้วก็ ผมยกให้มันดีกว่า ยาย่าตูเล่นะครับ ก็ตรงที่แบบ มันคล่องกว่านะครับ ตูเล่นี่มันแบบ มันพลิกมันอะไรช้านะ แต่ป็อกบานี่มันคล่องนะครับ มันทำให้ แล้วมันก็เร็วด้วยนะครับ มันทำให้แบบ มันตาม มันตามพวกกองหน้าที่มาบุกเราอะทันนะครับ แล้วก็ เข้าได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับ แต่การครองบอลเนี่ยมันอาจจะ ไม่สู้ยาย่าตูเล่นะ ดับเบิลยู ซี เพราะว่า ความหนามันต่างกันนะครับ แต่ถ้าพูดถึง กองกลางที่มันครบเครื่องตัวหนึ่งเนี่ยก็ จะขาดตัวนี้ไปไม่ได้นะ ก็คือพอลป็อกบานะครับ เล่นได้ตั้งแต่ ตั้งแต่ ซี เอ เอ็ม ซี เอ็ม ยัน ซี ดี เอ็ม เลยนะ ครบ เกินไปอะ ราคาก็เลยพุ่งอย่างที่เห็นนะครับ โอเค สำหรับ วันนี้ก็ต้อง ขอลาไปด้วยพอลป็อกบานะครับ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรฝาก กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆดูกันด้วย ว่า แพ็คนี้ก็ <laughs> ถ้าดวงดีมันก็ไม่เจ๊งนะ <laughs> แล้วผมเปิดมาประมาณ ผมเปิดมา เวอร์ชั่นแรกเปิดป่ะ เวอร์ชั่นแรกอาจจะเปิดนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิป ผมเปิดมาสี่เวอร์ชั่น เจ๊งทุกเวอร์ชั่นนะครับ มาเวอร์ชั่นห้านี่เพิ่งจะคุ้มนะ แล้วก็ เปิดแค่แพ็คเดียวด้วย รู้สึก ไอเวอร์ชันสี่เปิดไปตั้งสี่แพ็คนะ โอเค ยังไม่ได้เท่านี้เลยครับ โอเค พอไว้เท่านี้นะครับ พูดมาเยอะแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ